พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท่านทั้งหลายอันหนึ่งเมื่อถึงคราวสูญเสียของรัก หากรู้ไม่เท่าทันก็จะเสียใจมาก เป็นการเสียสองต่อคือเสียของรักด้วยและเสียใจด้วย เรียกว่าเป็นทุกข์กินเปล่าบางคนทุกข์มาก เกินไปจนทนไม่ได้กลายเป็นบ้าไปก็มี ดังเรื่องนางปัตตาจลา นางเป็นธิดาเศรษฐีเมืองสาวัตถี ได้ตามชายผู้เป็นคนใช้ไปอยู่กินฉันสามีภรรยาจนเกิดบุตรด้วยกันคนหนึ่ง พอบุตรนั้นเดินได้นางก็ตั้งครรภ์ ถึงกำหนดคลอดนางจึงอ้อนวอนสามีให้พาไปหาบิดามารดา โดยอ้างว่าถึงกระไร ท่านก็ฆ่าลูกไม่ได้ ขายลูกไม่ลงเป็นแน่เมื่อสามีไม่กล้าพาไปสบโอกาสนางจึงหนีออกจากบ้าน สามีทราบเข้าจึงรีบออกติดตามทันทีที่กลางป่า เรื่องจึงตามเลยสองสามีภรรยาบุตรเดินทางต่อไป ตกตอนเย็นครันก็เกิดการปวน จวนจะคลอด นางจึงออกบอกสามีให้ไปหากิ่งไม้มาสร้างซุ้มสำหรับอาศัยคลอดบุตรสามีก็ไปเที่ยวหาบังเอิญถูกงูพิษกัดตายอยู่ข้างจอมปลวกนั่นเอง นางรอคอยสามีอยู่นานด้วยความกระวนกระวายจนกระทั่งคลอดบุตร ขณะนั้นฝนก็ตกหนักนางจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยให้บุตรทั้งสองนอน แนบอกใช้มือและเข่า ยันพื้นดินกกลูกไว้ จนกระทั่งสว่างนางจึงจูงลูก โตลูกเล็กเดินทางต่อไป ถึงแม่น้ำใหญ่ ไปตามสามีนอนตายสามีตายแล้ว นางก็ร้องไห้รำพันแล้วฝืนใจพาลูกสองเดินทางต่อไปถึงแม่น้ำใหญ่ขวางหน้า นางจึงให้ลูกคนโตคนใหญ่ ไปฟากโน้นแล้วก็อุ้มลูกคนเล็กไปหนักเข้าในสุด ก็ลูกก็ตายหมดจมน้ำตายหมด ไม่มีเหลืออีกขณะที่นางข้ามก็ถึงกลางแม่น้ำนั่นเองก็ได้เห็นเหยี่ยวตัวหนึ่งกำลังโฉบลงมา ลูกคนน้อย นางตกใจตบมือไล่ร้องกับร้องตวาดจนสุดเสียงแต่ก็ไม่ได้ผล ฝ่ายลูกคนใหญ่ที่กำลังยืนคอยอยู่ริมฝั่งเห็นเช่นนั้น คงเข้าใจว่าแม่เรียกจึงกระโจนลงไปในน้ำเลยจมน้ำตายทั้งหมด นาง เป็นหนึ่งว่าจะสิ้นสติจมน้ำตายตามลูกไป เพราะความโศกเศร้าลำพังอยู่คนเดียวว่าลูกน้อยของแม่ ถูกเฉียวเสียไป ถูกคนใหญ่ตายคนใหญ่ ก็ตายในนาทีแม่น้ำสามีก็ถูกงูกัด นางค่อยๆฟื้นใจ ด้วยความลำบากเดินทางต่อไปจนถึงตำบลบ้านเดิมของนางถึงถามชายที่เดินสวนทางมาถึงเศรษฐีผู้เป็นบิดามารดา ชายนั้นก็ตอบว่ารู้จักดีแต่ว่าน่าสมเพชเวทนายิ่งนักด้วยว่าท่านตายเสียเมื่อคืนนี้เองเพราะเป็นบ้านถูกพายุลมพัดพังหมดไฟไหม้ปัญญาก็ตายบุตรก็ตาย ตายหมด เขากำลังเผาอยู่นะป่าช้านั้นเอง พอนางได้ฟังเท่านั้นพลันก็ถึงความวิกลลืมตนหมดสติสิ้นหิริโอตปะ ความละอายสยายผม ผ้านุ่งกระหลุดลุ่ยเซซังไปตามถนนหน้าเวทนา จนภายหลังได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนา ไปเฝ้าในญาณของพระพุทธเจ้าแผ่เมตตาแล้วขอบวชบำเพ็ญธรรม จนได้บรรลุผลชั้นสูงสุดหายเศร้าโศกเสียใจต่อไป การที่นางเศร้าโศก ถึงกับเสียสตินั้นก็เพราะหลงเข้าไปยึดถืออย่างจริงใจว่า นี่สามีของเรา นี่ลูกของเรานี่พ่อแม่พี่น้องของเราครั้นสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่คิดจึงทำให้เสียสติแต่ภายหลังนางได้ธรรมะประทีปส่องทางจึงเกิดความเห็นที่ถูกต้องรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นการอาศัยซึ่งกันและกัน
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง